สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองอุดรวิถีใหม่ ปี 2564 ในงานจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปชมได้ในคลิปนี้เลยค่ะ งานทุ่งศรีเมืองเป็นงานประจำปีของชาวจังหวัดอุดร ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นในวันที่ 1 ถึงวันที่ 12 ธันวาคม 2564 ณ สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี เพื่อเป็นการบวงสรวงสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และเป็นการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น ตลอดจนให้ผู้ที่มาเที่ยวชมงานได้เข้าชมฟรีเลยค่ะ โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เป็นไปตามมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างเคร่งครัดค่ะ จึงทำให้มีการปรับเปลี่ยนบางกิจกรรมและงดไปในบางกิจกรรมนะคะ อาทิเช่น เหล่ากาชาดจังหวัดอุดรจะงดการจัดกิจกรรมการออกฉลากกาชาดและการออกร้านมัชฉะกาชาดมีเพียงการจัดนิทรรศการแสดงผลงานเท่านั้น งดการจัดกิจกรรมชกมวย งดการจัดการประกวดบางประเภท งดเครื่องเล่นที่เสี่ยงต่อการสัมผัส และงดขบวนแห่ขบวนใหญ่เป็นต้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในงานนี้นะคะยังมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมที่น่าสนใจให้เราสามารถไปเที่ยวชมกันได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปชมนะคะ
มาร่วมในพิธีเปิดงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีวิถีใหม่ประจำปีพุทธศักราช 2564 ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
12 วัน 12 คืนเต็มอิ่มกับศิลปะวัฒนธรรมครับ ความบันเทิงแบบ New Normal นะครับ ถึงแม้จะใส่หน้ากากเข้าหากัน แต่เราก็สนุกสนานแล้วก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีได้นะครับ แต่ก็1ถึง12 นี้นะครับ เรามีนัดกันที่สนามทุ่งศรีเมืองกับงานประเพณี งานทุ่งศรีเมืองนะครับ ประจำปีแบบ New Normal นะครับ มาช่วยกันจับจ่ายนะครับ
คราวนี้มาดูกันค่ะว่าในงานทุ่งศรีเมืองมีอะไรกันบ้าง 1. จุดจอดรถรอบๆสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานี ก็จะมีทั้งพื้นที่ที่สามารถจอดรถได้ฟรีเลยค่ะ กับพื้นที่ที่เขารับบริการฝากจอดรถนะคะ ถ้าเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ จะเสียค่าบริการค่ารับฝากจอดรถอยู่ที่ประมาณ 20 บาท แล้วก็รถยนต์อยู่ที่ประมาณ 30-40 บาทค่ะ 2. ทุกประตูทางเข้านะคะ จะมีการตรวจคัดกรองโควิด-19 ก่อนเข้างานค่ะ โดยเป็นการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะคะ ว่าไม่มีไข้ แล้วให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ จากนั้นให้แสดงหลักฐานจากแอปหมอพร้อมค่ะ ว่าเราได้ฉีดวัคซีนครบแล้ว 2 เข็ม จากนั้นเขาจะให้สติกเกอร์เรามานะคะคำว่าวัคซีนค่ะ ก็คือฉีดวัคซีนครบแล้ว แล้วก็ให้สแกนเข้างานด้วยไทยชนะค่ะ 3. ที่บริเวณเวทีกลางมีการแสดงต่างๆนะคะ ให้เราสามารถไปนั่งชมได้ฟรีค่ะ ซึ่งเขาจัดเตรียมเก้าอี้ไว้มากมายเลยค่ะ 4 ค่ะ ที่บริเวณศาลเจ้าปู่ย่านะคะ จะมีการแสดงของคณะเชิดสิงโตค่ะ แสดงให้ชมฟรีนะคะ จะเป็นการแสดงในชุดเล็กค่ะ จะไม่ได้เหมือนในปีที่แล้วนะคะ ที่เป็นการแสดงชุดใหญ่ค่ะ ซึ่งการแสดงนี้นะคะ จะมีขึ้นในวันที่ 1 และวันที่ 5 ธันวาคมค่ะ โดยในช่วงที่มีการแสดงอยู่นี้นะคะ เขาจะไม่เปิดให้เราเข้าไปในบริเวณศาลเจ้าปู่ย่านะคะ แต่หลังจากการแสดงจบนะคะ เราสามารถเข้าไปชมความสวยงามในบริเวณศาลเจ้าปู่ย่าได้ค่ะ ไปไหว้สักการะขอพร หรือจะไปถ่ายรูปสวยๆ เก็บเป็นภาพความทรงจำก็ได้ค่ะ 5 การแสดงงิ้วค่ะ จะอยู่ข้างๆกับศาลเจ้าปู่ย่าเลยนะคะ ซึ่งบริเวณนี้เขาก็จะมีการจัดเก้าอี้นะคะ ให้เราสามารถนั่งชมได้ฟรีเช่นกันค่ะ 6 ค่ะ นววิถีของดีเมืองอุดรค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นการจัดนิทรรศการแสดงผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่นของดีเมืองอุดร 20 อำเภอด้วยกันค่ะ มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่น่าสนใจมากมายเลยนะคะ แนะนำให้เดินเข้ามาชม มาเลือกซื้อเลือกหา แล้วก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นกันบริเวณนี้ได้เลยค่ะ อีกทั้งนะคะ บริเวณนี้ยังมีซุ้มให้ถ่ายรูปมากมายหลายมุมเลยค่ะ มีมุมสวยๆทั้งนั้นเลย ซึ่งจะเป็นมุมที่เขาจำลองจากสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรค่ะ อย่างเช่นการชมความสวยงามของดอกไม้ทุ่งทิวลิปกังหันลมที่ภูฝอยลม การนั่งเรือออกไปชมทะเลบัวแดงที่กุมภวาปี ไหว้สักการะขอพรหลวงตามหาบัวที่วัดป่าบ้านตาด เรียนรู้แหล่งอารยธรรมโบราณกว่า 5,000 ปีที่พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง ตามรอยตำนานหอนางอุสา และตามรอยตำนานพญานาคที่คำชะโนดวังนาคิน เห็นไหมคะว่ามาที่เดียวได้ครบเหมือนไปเที่ยวทั่วจังหวัดอุดรเลยค่ะ และยังมีการโชว์การออกแบบชุดจากผ้าหมี่ขีดสีสันต่างๆของ 20 อำเภอในจังหวัดอุดรด้วยค่ะ โดยตรงกลางมีเวทีเล็กๆไว้แสดงศิลปะการแสดงพื้นบ้านทางภาคอีสาน ซึ่งเราสามารถนั่งชมได้บนก้อนกองฟางที่เขาจัดไว้ให้รอบๆค่ะ 8 ชมนิทรรศการมีชีวิต วิถีคนวิถีควาย เพื่อเป็นการสืบสานตำนานควายไทยโบราณ 3,000 ปีของอุดรธานีค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาจะมีโชว์ควายสวยงาม มูลค่ากว่า 20 ล้านบาทเลยนะคะ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ และยังจะมีโชว์ควายแสนรู้ด้วยค่ะ และในวันที่ 4 ธันวาคม 2564 นี้นะคะ จะมีพิธีสู่ขวัญคน เอิ้นขวัญควาย ซึ่งจะเป็นการรวมตัวของควายมากกว่า 9 อำเภอเลยค่ะ หากใครสนใจอยากจะชมพิธีนี้นะคะ ก็สามารถไปชมได้บริเวณนี้เลยค่ะ ในวันที่ 4 นะคะ ส่วนควายตัวโตๆที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ชื่อพี่ช้างค่ะ เป็นควายที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 176 เซนติเมตรค่ะ สูงกว่าจอยอีกนะคะ โดยควายที่เขานำมาจัดแสดงโชว์อยู่นี้นะคะ เราสามารถขอเข้าไปถ่ายรูปคู่เก็บเป็นที่ระลึกได้นะคะ หรือถ้าเกิดเด็กตัวเล็กๆนะคะ อยากจะลองนั่งบนหลังควายก็ขออนุญาตเขาลองนั่งได้ค่ะ
นะคะขอพื้นที่บริเวณข้างหน้าป้ายด้วยนะคะน้องจะมาแสดงความสามารถกันค่ะ
อันนี้น้องอะไรนะคะครูฟาง
น้องกะทิ
น้องกะทิ
ในส่วนของนิทรรศการเองนะคะ ก็มีเกมให้เล่นเพื่อแลกรับของรางวัลด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ พื้นที่ในส่วนนี้ก็จะมีการจำลองเถียงนานะคะ มีเวทีขนาดเล็กนะคะ ให้เราไปนั่งชมการแสดงบนก้อนฟางได้เช่นกันค่ะ มีอุโมงค์กองฟางนะคะ ให้เข้าไปถ่ายรูป แล้วก็มีจุดถ่ายรูปข้างนอกมากมายเลยค่ะ ใครที่ชอบถ่ายรูปแนวชิคๆวิถีชาวบ้านก็มาที่มุมนี้ได้เลยค่ะ 9ถนนคนเดินอุดรอิ่มสุข1ค่ะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ข้างๆกันกับนิทรรศการวิถีคนวิถีควายค่ะ มีร้านจำหน่ายอาหารของคาวของหวานเครื่องดื่มค่ะ แต่บริเวณนี้นะคะ ร้านค้าจะน้อยกว่าถนนคนเดินอุดรอิ่มสุข2ค่ะ ซึ่งอยู่ที่บริเวณถนนพรานพร้าวค่ะ ตรงนี้จะมีร้านค้าที่จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มของคาวของหวานผลไม้จำนวนมากให้เราเลือกรับประทานได้เลยค่ะ ซึ่งหน้าตาก็น่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะคะ และหลายร้านค้านะคะ เขาก็เข้าร่วมกับโครงการคนละครึ่งและเพิ่มกำลังซื้อช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารได้อีกค่ะ 10 สวนสนุกและเครื่องเล่นต่างๆค่ะ มีการจัดอยู่ด้วยกัน2บริเวณ บริเวณที่1จะใกล้กับศาลหลักเมือง ตรงนี้จะเป็นสวนสนุกขนาดเล็ก และ2อยู่ที่บริเวณสนามทุ่งศรีเมือง อันนี้จะเป็นสวนสนุกที่ใหญ่ขึ้นมา แล้วก็มีเครื่องเล่นให้เลือกเล่นมากขึ้นค่ะ ใครที่ชอบความสนุกสนานหวาดเสียวตื่นเต้นหน่อยๆ ก็สามารถมาเลือกเล่นเครื่องเล่นที่บริเวณนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็เล่นได้ค่ะ 11 เกมชิงโชคเสี่ยงดวงและวัดทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปาลูกโป่งเพื่อรับตุ๊กตา การจับฉลากชิงโชค การเล่นเกมบิงโก ลุ้นรับของรางวัล การตักไข่ และกิจกรรมเสี่ยงดวงอื่นๆค่ะ ใครที่ชอบทางด้านนี้ก็มาที่บริเวณมุมนี้ได้เลยนะคะ 12 ค่ะ การป้อนนมน้องแพะและหมูแคระค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะอยู่ที่บริเวณสวนสนุกค่ะ ใครชอบกิจกรรมนี้ก็สามารถไปที่บริเวณสวนสนุกได้เลยนะคะ และโดยนม 1 ขวดราคา 20 บาทค่ะ 13 ค่ะช้อปปิ้งสินค้าราคาถูกที่พาซ่าค่ะ โดยในพาซ่านะคะ ลักษณะจะเป็นเหมือนโดมนะคะ มีหลังคานะคะทำให้เราสามารถไปเลือกซื้อสินค้านะคะ ได้ทั้งเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ สินค้าก็มีหลากหลายมากมายค่ะ ทั้งเสื้อผ้าของใช้นะคะ ของเล่นเด็ก อุปกรณ์ เครื่องมือสื่อสาร อุปกรณ์มือถือ นาฬิกา gift shop เครื่องสำอาง เหมาะกับใครที่ชอบช้อปปิ้งเลยค่ะ เพราะว่ามีร้านค้าให้เลือกซื้อมากมายนะคะ นอกจากเสื้อผ้าของใช้แล้วนะคะ ในพาซ่ายังมีร้านจำหน่ายสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาว่าจะหาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงที่บ้านนะคะ ก็ให้ไปเดินเลือกซื้อได้ที่ในพาซ่าได้เลยค่ะ 14 บูธของหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดอุดรธานี อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เป็นบูธของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ก็จะเป็นบูธให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรต่างๆ ค่ะ การบำรุงดิน การปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกพืชไร่ มีการจำลองการกรีดยาง มีจำลองเล้าไก่ และเลี้ยงไก่ให้เราดูด้วยค่ะ ถัดมาเป็นบูธของกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬา มีพื้นที่ให้ผู้เข้าร่วมงานได้ฝึกฝีมือการตีกอล์ฟด้วยค่ะ ดูจากน้องคนนี้นะคะ ดูท่าจะสนุกเลยค่ะ บูธกองบิน 23 ค่ะ ใครที่อยากทดสอบความแม่นยำปืนของตัวเองนะคะ มาได้ที่บูธนี้เลยค่ะ ราคา 6 นัดนะคะ 40 บาทค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดอุดรค่ะ มีการจำลองอุทยานแห่งชาติภูพระบาทมาไว้ในบูธนี้ แล้วก็มีการแสดงศิลปะพื้นบ้านบนเวทีด้วยค่ะ ข้างๆของบูธนี้มีพื้นที่ให้เราไปถ่ายรูปชิคๆแบบนี้ได้ค่ะ 15 ค่ะ ร้านค้าโอท็อปอีสาน New Normal สู้ภัยโควิดค่ะ บริเวณนี้ก็เป็นการออกบูธของร้านค้าโอท็อปค่ะ ซึ่งมีของกินให้ซื้อกลับบ้านหรือจะซื้อรับประทานที่นี่ก็ได้นะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีของใช้ มีเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็หลายๆร้านเขาเข้าร่วมกับโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ 16 ค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดค่ะ หากเราจะมาเที่ยวงานทุ่งศรีเมืองแล้วนะคะ แนะนำให้มาไหว้สักการะขอพรที่ศาลหลักเมืองอุดรธานีเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ 17 ห้องน้ำค่ะ ในงานจะมีห้องน้ำอยู่ด้วยกัน 3 จุดหลักๆค่ะ จุดที่ 1 นะคะ เป็นห้องน้ำที่อยู่ข้างๆกับศาลหลักเมืองค่ะ ค่าบริการค่าเข้าห้องน้ำ5 บาท อาบน้ำ10 บาทค่ะ จุดที่ 2 นะคะ จะอยู่ใกล้กับหน่วยปฐมพยาบาลค่ะ บริเวณถนนคนเดิน แล้วก็สวนสนุกขนาดใหญ่ค่ะ ที่อยู่บริเวณสนามทุ่งศรีเมืองนะคะ ค่าบริการค่าห้องน้ำ5 บาท แล้วก็อาบน้ำ10 บาทค่ะ และจุดที่ 3 ค่ะ เป็นด้านหลังเวทีกลางนะคะ เป็น Happy Toilet อันนี้เข้าฟรีค่ะ มีทั้งฝั่งของผู้หญิงและฝั่งของผู้ชายค่ะ ซึ่งจอยจะพามาดูฝั่งของผู้หญิงนะคะ ในห้องน้ำเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย ก็จะเป็นส้วมแบบชักโครกนะคะ มีที่ฉีดก้นด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณข้างหน้าห้องน้ำนะคะ ก็จะมีบริเวณให้อ่างล้างมือ แล้วก็มีกระจกค่ะ และสุดท้ายค่ะ 18 จุดจำหน่ายต้นไม้ดอกไม้และอุปกรณ์ทำสวน ซึ่งตรงนี้นะคะอยู่บริเวณถนนมุขมนตรีค่ะ เป็นด้านนอกของตัวงานนะคะ ยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ มีร้านค้าให้เลือกเยอะมากมายเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อต้นไม้ดอกไม้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องไปตรวจคัดกรองเข้างานค่ะ เพราะตรงนี้นะคะ อยู่บริเวณด้านนอกค่ะ อยู่ใกล้ๆกับจุดจอดรถบริเวณด้านข้างเลยค่ะ ซึ่งน่าจะอำนวยความสะดวกให้สำหรับใครที่อยากจะซื้อต้นไม้ต้นใหญ่ๆ แล้วก็จำนวนเยอะๆนะคะ จะได้ขนขึ้นรถได้เลย ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวงานทุ่งศรีเมืองอุดรธานีปี 2564 ครบทุกจุดจบในคลิปเดียวค่ะ ใครมีคำถามข้อสงสัยคำแนะนำหรืออยากแชร์ประสบการณ์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งต่อกดติดตามหรือกด Subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะเข้าไปชมคลิปวิดีโออื่นๆดังนี้ค่ะ